วิธีสังเกตอ้อยขาดสารอาหารนะคะ ลองไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่พ้อกันหลายมื้อแล้วนะคะ ไม่ได้มาถ่ายคลิปเลย เพราะว่าฝนตกนะคะ พี่น้อง ฝนตกดีหลายค่ะ ตกทุกวันเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งมานี่นะคะ พี่น้อง แต่อ้อยใหญ่ไวมากเลยค่ะ พี่น้อง หลังจากที่ให้ปุ๋ยไปนะคะ แตกกอดีละ เริ่มแตกกอแล้วค่ะ พี่น้อง นี่ การแตกกอของอ้อยกะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ พี่น้อง น้ำอาหารนะคะสำคัญมากนะคะ ตอนนี้เนี่ย พี่น้องเบิ่ง สิ่งที่งามคืออ้อยก็คือหญ้าเนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ่ง งามไวมาก ตอนนี้ก็ยังเอาออกบ่ได้ เพราะว่าฝนมันตกทุกมื้อนะคะ พี่น้อง ตกทุกมื้อเลยค่ะ กะปล่อยไว้แบบนี้ก่อน ถ้าหญ้าฮัดหลายๆ อ้อยกะบ่แตกกอ อ้อยกะบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาให้ปุ๋ยขี้หนูไปประมาณอาทิตย์กว่านะคะ พี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วปัญหาที่พ้อตอนนี้นอกจากหญ้าแล้วมีอีหยัง จากที่เบิ่งค่ะพี่น้อง ก็จะมีในเรื่องหนอนกอนะคะ เนี่ย เป็นหยังจั่งว่าหนอนกอวะติค่ะ เพราะว่ายอดมันแห้งนะคะ พี่น้อง ยอดมันแห้ง แล้วการเกิดหนอนกอ มันเป็นยังไงเนี่ยค่ะ พี่น้อง อาการของหนอนกอ มันจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ยอดจะเน่า แล้วก็จะทำให้การหยุดการเจริญเติบโตของต้นนั้นๆ นะคะ ถ้าอ้อยยังน้อย ยังประมาณ 2 เดือน 3 เดือน เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ อ้อยจะบ่โตแล้ว เพราะว่าจะแทงยอดบ่ได้นะคะ พี่น้อง แต่มันก็มีข้อดีอยู่ว่าเราจะทำให้เราได้อ้อยต้นใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะคะ พี่น้องค่ะ ฝนตกนะคะ ขี้หนูก็ใส่ไว้แบบนี้แหละค่ะ พี่น้อง เขาก็จะแตกกอออกมา แต่ถ้าเกิดหลายๆ มันก็จะทำให้มันซ้าค่ะ พี่น้อง คืออ้อยมันจะเหมือนเราจะต้องมานับหนึ่งใหม่อีกนะ วิธีป้องกันก็หาน้ำส้มควันไม้ หาเชื้อรามาฉีดค่ะ พี่น้อง ฉีดพ่นบ่อยๆ แต่ฝนตกนี่คือถ้าตกทุกมื้อนี่ก็ยากค่ะ ก็ปล่อยไว้เลยค่ะพี่น้อง คือบ่ต้องใส่ใจมาก สำหรับเฮา เฮาเฮ็ดอ้อย เฮาบ่ค่อยใส่ใจมาก คือบ่ค่อยใส่ใจในที่นี้หมายความว่าบ่ค่อยมากำจัดพวกนี้นะคะ ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้ธรรมชาติดูแลเขาไปเลย กำลังแตกกอค่ะ อ้อยพันธุ์ใหม่นะคะเนี่ย ลักษณะจะคล้ายๆ กับอันสุพรรณบุรี 50 นะคะ คล้ายกัน แต่ตัวนี้จะกรอบ เนื้อจะกรอบ น้ำจะใส เนี่ยค่ะ ในสวนเฮา นี่ ปลูกกล้วย ปลูกทุกอย่างค่ะพี่น้อง หลังจากที่ใช้เครื่องตัดหญ้า ดายหญ้าไปมื้อนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าดายออกด้วยกันนะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเค แต่ 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ บ่ทันได้ดายนะคะพี่น้อง แล้วเราก็จั่งมาดายต่ออีกนะคะ ฝนมันตกเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อ้อยเข้าสู่วัยนี่แหละค่ะ เริ่มแตกกอแล้วพี่น้องก็อย่าให้อ้อยขาดน้ำนะคะ หลักๆ เลยอย่าให้ขาดน้ำ อาหารกะถ้าอ้อย เนี่ย จั่งพวกนั้นเห็นบ่พี่น้อง แตกต่างกันบ่นะ น่าจะใบเขียว เขียวอ่อน เหมือนมันอ้อยจะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง นี่ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือเฮาเพิ่งย้ายมาปลูก แล้วเหมือนเนี่ยบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะคะ บ่ทันได้ใส่ขี้หนู พี่น้องสังเกตบ่ว่าความแตกต่างของใบต่างกันเลย นี่ก็คือเนี่ย คืออ้อยขาดอาหาร พี่น้องต้องเร่งนะคะ ก็คือต้องฟ้าวให้อาหาร ถ้าบ่ซั้นอ้อยก็จะบ่แตกกอ การบ่แตกกอแก้ปัญหาจั่งใด ถ้ามันแก่ ต้นมันแก่แล้วพี่น้องก็ตัดต้นแม่มันออกไปเลย ให้ต้นลูกมันขึ้นมาใหม่ แต่มันก็เสียเวลานิดนึง แต่ก็ต้องยอมเพื่อแลกกับการแตกกอของอ้อยนะคะ แถวนี้ยังบ่ได้ให้อาหาร เพราะว่าเอาดายหญ้าออกแล้วก็ซ่อมใหม่นะคะ พี่น้องเนี่ย สีจะแตกต่างกันเลยนะคะ พี่น้องสังเกตง่ายๆ เลย เวลาอ้อยขาดสารอาหารน่ะ ใบมันจะเขียวอ่อน เขียวออกมาทางเหลืองอ่ะ พี่น้อง เนี่ย แต่ถ้าหมู่ที่ได้สารอาหารน่ะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ เนี่ย ใบอาจจะแตกต่างกันเลยนะคะ น้ำอาหารนะคะ พี่น้องสำคัญ นี่ได้น้ำเพียงพอแล้ว ขาดอาหารก็ต้องเฝ้าให้อาหารนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเอาขี้หนูมาโรยแค่นั้น เดี๋ยวจากอาทิตย์หนึ่งก็เขียวแล้วค่ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งใหม่ อันนี้ก็คือไถไว้ เดี๋ยวจะปลูกเบลลี่พุดด้า แล้วก็สิงคโปร์ลายไม้ไผ่ค่ะ เฮ็ดน้อยค่ะ Rainumchok ชัยภูมิบ่เฮ็ดอ้อยหลายนะคะ เฮ็ดตามกำลัง บ่เฮ็ดเยอะ เฮ็ดมาหลายปีแต่ไม่ทำเยอะนะคะ พี่น้อง คือเฮ็ดตามกำลังเฮาค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ อย่าลืมให้อาหารอ้อยนะคะ เดี๋ยวอ้อยก็จะแตกกอขึ้นมา แต่ถ้าพี่น้องไม่ให้อาหาร อ้อยมันจะรั้งนะคะ พี่น้อง อ้อยมันจะรั้ง อ้อยมันจะบ่แตกกอ น้ำก็สำคัญนะคะ น้ำนี่สำคัญที่สุด คือถ้าอ้อยขาดน้ำนี่อ้อยจะบ่โตเลยนะคะ พี่น้อง ข้อจะสั้น ปล้องจะถี่ อ้อยจะไม่แตกกอเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่เฮ็ดมาเนี่ยค่ะ คือต้องรื้อใหม่เลยค่ะ บางเทื่อค่ะ เพราะว่าอ้อยขาดน้ำนะคะ พี่น้อง แต่ช่วงนี้หน้าฝนกะดีอยู่นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนกะเร่งอ้อยได้เลย เพราะว่าฝนตก อ้อยก็จะเติบโตได้เต็มที่ค่ะ พี่น้อง ก็เร่งอ้อยโดยการใส่ ให้อาหารนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ